แต่มันจะต้องเปลี่ยนอะถึงแม้ว่าวันที่สามยังไม่ถึงสอง week อะหน้าก็จะต้องเปลี่ยน เติมฟิลเลอร์มาล่าสุด เก้า ซีซี วันนี้วันที่สาม แต่ว่ารู้สึกหน้ายังเหมือนเดิม เก้า ซีซี ถือว่าเยอะนะ จริงๆฟิลเลอร์อะเป็นหัตถการที่ทำปุ๊บแล้วเห็นผลทันที แต่หลังจากนั้นอาจจะมีเรื่องของอาการบวมเขียวช้ำได้ ซึ่งปกติอังก็จะแนะนำว่าเราจะรอประมาณ สอง สัปดาห์ ให้เขาเซ็ตตัวเข้าที่ก่อนแล้วค่อยมาดูกันเนาะ แต่มันจะต้องเปลี่ยนอะถึงแม้ว่าวันที่สามยังไม่ถึงสอง week อะหน้าก็จะต้องเปลี่ยน อาจจะมีอาการบวมได้นะในช่วงแรกๆ ซึ่งหลังทำอะอังเชื่อว่าคุณหมอน่าจะให้ดูกระจกอยู่แล้วว่าก่อนทำกับหลังทำทันทีเนี่ยมัน มันต่างกันยังไงบ้าง เก้า ซีซี เยอะนะ อังว่ามันควรจะเห็นความต่าง แต่ถ้าเรา มองกระจกแล้วรู้สึกว่า ไม่เห็นต่างเลย อังว่าเราลองเอารูปมาเทียบก็ได้นะ เออ อันนี้เป็นทริคนิดนึง เวลาเพื่อนๆจะไปทำหน้าที่คลินิกอะ อยากให้ถ่ายรูปหน้าตัวเองไว้ก่อน ใช้กล้องหลังถ่ายนะ เราจะได้เอามาดูเปรียบเทียบได้ว่าก่อนฉีดเป็นแบบนี้แล้วหลังฉีดมีตรงไหนที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง บางทีถ้าเกิดว่าคุณหมอเขาเติมให้ธรรมชาติมากๆ มันอาจจะต้องใช้การสังเกตแบบจับผิดภาพอะไรอย่างเงี้ย เราถึงจะมองออกว่าตรงไหนเปลี่ยนไป แต่อังค่อนข้างชัวร์นะว่า เก้า ซีซี อ่ะ หน้ามันควรจะเปลี่ยนนะ ไม่งั้นก็รอให้ครบสอง week ก่อนนะคะ แล้วก็กลับไป follow กับคุณหมอท่านเดิมได้เลยค่ะ